โอ้เท่างามเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมนูเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ลาบเทามื้อนี้สิลาบเทาสู่พี่น้องกินเด้อแต่ว่าสิบ่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับมันยากหลายขั้นตอนโพด ที่ กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้งาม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 พี่น้อง ปะทุปะทุปะปะปะสำนี้เลยเฮ้ย สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไก่พี่น้องทางไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้องเด้อเก่ากะครับกับบ่าวแดก ครับในเวลาจัก 4-5 โมงเช้านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแดกจะพาพี่น้องมากินลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาไทยกับลาบ สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง มาเบิ่งเอาสาหร่ายน้ำจืดเป็นไดนี่ล่ะแม่นภาษาลาวกับลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ แซ่บพี่น้องเมนูร้อนนั่นครับเมนูนี่ผมมักกิน10 ปีแล้วผมบ่ได้กินครับผมนับได้เลยว่า10 ปีเพิ่งได้กินนี่ครับสั่งเขามาซั่วสิมาให้ได้พี่น้องเด้อ ผักหมู่เฮาบ่มีเด้อมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าใส่ไปเบิดแล้วผักอย่างเงี้ยนี่บักเขือคืนหอยบักถั่วฝักยาวสับใส่ไปเบิด ใส่ หอยจูบน้ำพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมาสิพาพี่น้องมากินมานี่ลองเบิ่งไผบ่เคยเห็นกับ มาเบิ่งเอาเด้อครับว่าสาหร่ายไอ้น้ำจืดของอีสานเป็นไง <coughs> ของเสียบของอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มามา ลุยกันบัดนี้ บ่จวดเด้อพี่น้องเด้อบ่มีน้ำยาดอกมื้อนี้ มามาพี่น้องมา ลาบเทาลาบเทา อืม ครับพี่น้องมันเบิดบ่นี่ หลายแท้ เอาเพิ่นบ่ซับให้บ่พี่น้อง คุณนายเพิ่นบ่ซับให้บ่คุณ แม่บ้านเพิ่นเนี่ย เอา อืม ครับพี่น้อง ใส่บักเขือคืน ป่นปลาคอ ว่าสิใส่อีปูอีป่นอีปูบ่มีพี่น้องเลยได้ปลาคอมาป่นใส่ อืม ครับพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวคั่วหอม อืม แต่จะข้างฮื้อพี่น้องแซ่บอีหลี เมนูนี่ผมมักตัว แล้วมันดีใส่ตาล่ะพี่น้องบัดนี้ สุดยอดเลย แม่บ้านบ่ตัดให้บ่พี่น้อง มันยาวแม่พี่น้อง มันยาวมันยาว ปตีบ่แหลกบ่ฮะ เอาวันนี้มาพี่น้อง ให้มาคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลองใส่มือซะบ่ครับพี่น้อง มึงกันนะใส่มือเวิร์กบ่ลองเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ใส่มือบ่ได้สดน้ำพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ ฟักไงล่ะวะนี่แม่บ้านพี่น้องเอ้ย คือยาวแท้ ใส่บักทั่วหน่อยบ่เลยวะพี่น้องบักทั่วไหม น้องใส่บักทั่วนำเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คือยังเพิ่นบ่ ย่ำให้นะพี่น้องมันยาวไหม คักพี่น้อง เดี๋ยวหาตอนมันย่ำให้กันเด้อพี่น้องเด้อผมว่ามันยาวโพด หากินยากเด้อพี่น้องเท่า บ้านผมสั่งเพิ่นมาเดือนกว่าพี่น้อง คักดีพี่น้อง บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เบิดหลายโพด หลายๆพี่น้องอยากอยู่อยากผมอยากอยู่แต่ว่ามันหลายผลนะพี่น้องเด้อ กินบ่เบิดดอก กิน จำได้ก็ได้อีก คำได้เนาะเพื่อนเนาะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว <coughs> คำได้พี่น้องบ่เบิดดอก จะว่ากันพี่น้องบ่เบิดบ่เบิดหลายหลายหลาย ว่าจะเบิดหน่อย เอาครับทุกท่านพี่น้อง ก็ ครับ ว่าแต่หน่อย <coughs> เต็มถาดเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ เอ้า สำหรับมื้อนี้สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพบ่จ๋าบ่ม่วนบ่สมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะเฮา อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าร้ายอย่าล้างกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้เราแดกก็สิขอตัวลาไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนมื้อมื้อสิเฮ็ดหยังสู่เบิ่งถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อเมนูต่อไปมีหยังก็มีมันมีแล้วล่ะครับเมนูต่อไปเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ